แก้เหงาได้ไหมนะครับ อ่าส่วนน้องแก้มบอกแล้ว
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ เพลงในอัลบั้มนะคะ ความรักมาทักทายค่ะ
สวัสดีครับแม็กครับ เพลงในอัลบั้มเธอมันน่าครับ มันน่า
เธอมันน่าโอเค
ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ต้นครับผม เพลงในอัลบั้มนะครับ Birthday ครับผม
ครับ
สวัสดีครับรุจนะครับ
ครับ
ในอัลบั้มก็คือเพลงเวลาแก้ตัวครับ
ผมสวัสดีครับมอสครับ ครับผมเพลงในอัลบั้มเพลงในอัลบั้ม นะ นะนะนะ
จะแก้ไขนะนี่สตาร์แปดคนนะครับกับแปดเพลงของเขา
ครับผมก็รวมอยู่ในอัลบั้มชุดนี้นะครับ
นะฮะ วันนี้ เรียบร้อย
เอาวางขายแล้วถ้าอยากฟังก็ไปหาฟังได้นะครับครับ
ครับผมวันนี้นะครับแปดท่านมาที่นี่นะฮะผมแหมมาเฉยๆไม่ได้ คุยกันเนี่ยได้คุยกันแน่นอนแต่ขอเล่นเกมหน่อยเถอะประชันกันนิดนึง เป็นเรื่องของไหวพริบปฏิภาณในการประชันเรื่องของบทเพลง
อยากดูไหมครับ
อ้าวถ้าอยากดูนะครับเดี๋ยวเราพบกับกติกากันก่อนครับ
กติกาการแข่งขันมีอยู่ว่าเราจะแบ่ง The star แปดคนออกเป็น สอง ทีม โดยเมื่อพิธีกรเปิดป้ายมาคำว่าอะไร แต่ละทีมจะต้องผลัดกันออกมาร้องเพลงเกี่ยวกับสิ่งนั้น ทีมไหนคิดเพลงไม่ทันภายใน ห้า วินาที ทีมจะได้คะแนนในข้อนั้นไปทีมได้คะแนน สาม คะแนนก่อน จะเป็นผู้ชนะไปครับ
ไหนว่าไงครับสีเขียวมั่นใจลูกทีมแค่ไหนครับ
อันนี้เรามั่นใจมากๆครับเพราะว่าทีมของผมนี่รับรองฮะสมองไว
โอ้โห
หัวทุกคน เชื่อเปล่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่ออ่ะ
สองหนึ่งสองสองสามสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสองสองเจ็ด
มันไม่ใช่หัวอย่างนั้นครับ
นี่มันเด็กอฉี่แล้วครับพี่
สี่
อฉี่แล้วอันเนี้ย
ทำไมฮะคุณคุณสีส้มหัวไวกว่า
โอ้โหดูเลยครับพี่ music ครับผม
โอ้โหนี่มีแอบเตรียมกันมาด้วยเดี๋ยวครับหัวไวเนี่ยไม่ได้หัวไวอย่างนี้มันหัวเคลื่อนไหวไว พร้อมไหม
ไม่มี
เอาละครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสองทีมพร้อมแล้วคงทราบกติกากันไปแล้วนะครับใครถึงสามคะแนนก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะครับ
แล้วแล้วชนะแล้วได้อะไร
เออสิ รู้แต่ว่าจะแข่งกันแต่ไม่รู้จะให้อะไรหรอกใครแพ้นี่ปั่นจิ้งหรีดดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นจิ้งหรีด
ห้ารอบห้ารอบ
ปั่นจิ้งหรีดอย่างเดียวไม่พอปั่นแล้วต้องขึ้นมาร้องเพลงด้วย
เพลงอะไรครับ
ผมรำคาญ
เอางี้ ปั่นปั่นทีมไหนแพ้ปั่นจิ้งหรีดห้ารอบร้องเพลงเพื่อดาวดวงนั้นด้วย
ลุกขึ้นมา ได้ได้ได้
นะดาวดวงนั้นจนจบเพลงห้ารอบ
ครับ
โอเคไหวไหมครับ
ไหวครับผม
ไปพบโจทย์ข้อแรกเลยครับ
มาเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ให้สีเขียวก็ฐานะรุ่นพี่พี่ใหญ่
ได้ครับ
ได้ร้องก่อน
โอเค
นะครับสีเขียวจะร้องก่อนเปิดป้ายมาห้าวินาทีเท่านั้นนะครับพร้อมหรือยังพร้อมพร้อมไปครับแผ่นป้ายแรกคือ เกี่ยวกับสัตว์ครับเกี่ยวกับสัตว์ไปเลย
แมลงตัวนั้นนี้เยอะมากมายมองไปก็รักรักมันทุกตัว แมลงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอเราไปรักแล้วเราเปลี่ยนหัว
เจ้าทูอยู่ไหนเจ้าทูอยู่ไหน เจ้าทูอยู่ไหนเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหมครับเธอว่าช่วยบอกหน่อย ฉันขอด้วยความคิดถึง
มีแพนด้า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  มีแพนด้าเขาว่าน่ารักดูซักซักอยากจะเห็นสัมผัสมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้า
มีแพนด้ามีแพนด้าแล้วใครเอาใครใคร
ผมเนี่ยผม
เอาห้าวินาที
อยากให้เธอคิดว่าฉันแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว ยังไม่จบเพลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ห้าวินาที
แล้วไป
ไม่ได้จับไม้แล้ววิญญาณเข้าสิง
โอ้นี่มันจะต้องข้างรายการเลยเหรอฮะ
อย่าให้เธอ
พอแล้ว
ห้าวินาที
น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
ไม่เกี่ยวกับตรงไหนอ่ะ
มีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยิบป้ายมานี่หยิบป้ายมานี่หยิบป้ายมา
รักจะก่อนใคร ไม่ได้ไม่ได้ กันสายไป มันน่าเสียดาย
เปล่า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 
เดี๋ยว
คือ
น้องนี่อะไรครับ
ร้องเพลงที่เกี่ยวกับสัตว์
นี่อะไรครับ
เดี๋ยวฮะเพลงปาฏิหาริย์คุณไม่เกี่ยวกับสัตว์ครับ
เอาเมื่อกี้ร้องได้ยินเปล่า
ได้ยินดิ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ปาฏิหาริย์
โอ้โหแพ้อย่างนี้นะแพ้ไปเลยครับ ทีมสีเขียวนะครับแพ้ฟาวนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคะแนนจะมาอยู่กับทีมสีส้มนำไป เลยไปเลย เอาละครับเรามาดูโจทย์ข้อที่สองครับเอาโจทย์ข้อที่สองได้แก่ เอาสีส้มครับส่งตัวแทนเลยเปิดเลยครับครับผมเชิญ
พร้อมไหมพร้อมลุย มา
พร้อมนะ
ต่อไปนี้เรา อาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีพิเศษเหลือหลาย
บัวลอยเจ้ายา ทำไมจากกันเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยคิดบ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง บัวลอย
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันถูกไม่เสียบจ้ะมันถูกไม่เสียบเอาเสียบตูดซ้ายเอาเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อน เอ๊ะ
พลิกล็อกกันแน่ดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบแจกกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ไร
เมื่อกี้อาหารมาหมดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ส้มตำนะครับส้มตำนี่ถูกต้องแล้วมีอะไรต่อมาบัวลอย
ใช่
บัวลอยกลับมาที่ไก่ย่างไก่ย่างแล้วมาพริกอะไรเนี่ยฮะ
ก็พริกไงคะใช่ไหมคะ
ล็อกไม่ใช่นี่ครับนั่นเพลงคริสติน่าไม่ใช่
พริกไงคะ
ไม่เกี่ยวกับอาหารเลย
พริกกินได้ไง
คือมีหัวหน้าทีม
นะ
สะกดผิดสะกดผิดคือพริก
พริก
you know
แย่แย่เนาะเนาะ